โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้กับช่อง Mrfuseop เหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้เราอยู่ในเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสุ่มกันนะครับนะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบห้า ตัวนะครับนะ เอาเราไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามและแชร์ไปให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแบบไปเร็วเลยแล้วกันนะครับนะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเดือนนี้จะสุ่มเกียร์หรือเปล่า เพราะว่าเกียร์เดือนนี้ก็ ไม่ธรรมดานะ เออ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เกียร์ของ เอ่อ อาวุธลับของริวโกะกับโซ่ลูกตุ้มของอีโซเนี่ยคือเก่งมากๆนะครับสำหรับสองอันนี้เนาะ แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คงเป็นอาวุธลับของริวโกะเนาะ คือแบบถ้าตัด ทางธาตุไฟออกไปเนี่ย คือมันเก่งนะครับ คือถ้าไม่มีธาตุไฟก็เก่งอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาใส่กับตัวธาตุไฟนี่ยิ่งเก่งอีกนะ อ่านี่ก็สลับ option นะครับ วันนี้เนาะ มีรถแร่หรือเปล่า ไม่มีนะ น่าจะไม่มีนะ อ่า ไม่มีนะครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เป็นเกียร์ที่โหดนะครับนะ เพราะว่า มันก็แบบ อืม อัตราโดนทักษะแน่นอน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ดีนะครับ และแถมมีพลังโจมตีรวมด้วย แล้วก็ระยะเวลาที่สร้าง Ranger ใหม่ด้วย โอ้โห โคตรโกงนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันเป็นตัวธาตุไฟเนาะ เอ้ย เป็นเกียร์ธาตุไฟนะครับ ก็จะหาตัวใส่ยากหน่อยนะครับนะ อย่างเช่นบากิอย่างเงี้ยแล้วตัวหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก อันแรก ป้าบ มัสเมโล่ มาเราเชียร์ไม่ข้ามนะครับ อืม ถ้าออกก็ดีนะ เพราะว่าสองตัวนี้คือเก่ง โดยเฉพาะบากินะครับนะ คือเก่งมากๆนะ เป็นตัวทั้งรีทักษะ เอ้ย เออใช่นะครับ รี รีเหมือนเอลซ่านะครับ แล้วก็บัฟอมตะ ด้วย โอ้โห และแถมยังมีความสามารถไอ้นี่นะครับ เพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนาะ คือ มันโกงมากๆนะครับ เพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ย คือแบบมันป่วนแบบโคตร โคตรจะยอดเยี่ยมไปเลย โอ้โห ไม่ทันตั้งตัวก็ไม่ได้เลย เฮ้ย โอ้โห เหลือสองตัวละ เอ้ย เหลือสองรอบละ แป๊บเดียว นะ ดูซิ ขอดูหน่อยซิ นี่นะครับ ก็จะอันนี้นะครับ คือ skill เนี่ยมันก็โกงนะครับ มันก็โกง หลุมตัวก็โกงด้วยนะครับ อืม นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ skill hyper นี่ก็ถามว่าดีไหมก็ เอ่อ เอาจริงๆก็ ไอ้ skill เก้าดาวนี่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะ นะครับ มาอีกสองรอบนะครับ มาเราจะไปแบบช้าๆนะครับ เผื่อจะได้มีลุ้นได้บ้างนะครับ เผื่อจะได้ มี โอ้โห ประยุทธ์ไปหนึ่งดอก โอ้โห สามสิบห้าตัวจะไม่ออกเลยหรอ บางนั้นก็เกินไปหรือเปล่า ทำไมรอบนี้ออกยาก ว้าวว้าวว้าว เอ้ย ถามจริง ออกตัวสุดท้ายนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา นะ ไม่ธรรมดา นะครับนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ขอ แคปรูปก่อนละกันนะครับนะ อ่ะ มานะครับนะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา รอบสุดท้ายดันได้นะครับ มา เรามีตัว ธาตุไฟ ที่แบบ อ่าเราเดี๋ยวผมดูเลย เดี๋ยวผมปั้นแม็กแน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนผมจะมาแทนตัวอะไรดี เอาเป็นเอ่อบอสเคแล้วกันเนาะ เออหรือเอาเอลิสดีเนาะ แต่ว่าเอลิสมันมีอันนี้นะครับ เอาเบาแสงเอาเบาแสงก็ไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับ ได้มาแล้วครับสำหรับฮันมาบากิ มีรีวิวแน่ๆนะ เดี๋ยวดูก่อนเลย เรามีอะไรเท่าไหร่นะครับ อ้าว ไอ้อันไหนวะ เอ๊ะรู้สึกแปลกๆ เรนเจอร์ ขั้นสูงสุดพิเศษ อันนี้ อู้ยคันหนึ่งตัว โอเค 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 ได้อยู่นะครับ อ่า รู้สึกว่าผมจะมีอันนี้อยู่นะ อ่า มีมีอันนี้อยู่ เออ นี่แหละ โอ้โห มีสี่ตัว โอเค แจ๋วเลย มาแล้วเรามาสุ่มมาเลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะ จะได้ดูไปด้วยนะว่าเราจะได้หรือเปล่า อย่างน้อย ห้าหมื่นเนี่ย คือน่าจะได้ดาวฟ้าตัวนึงแล้ว น่าจะได้แม็กแล้วนะครับ ไป นะครับ อือหือ หูย อุ้ยอุ้ยโอ้แจ่มแมว แจ่มแมวจัด แจ่มแมวจัด ไม่เป็นไร เรา ขอกบ ไฟตัวหนึ่ง อ๋อ กบฟ้า อืม โอเค เหมากระดานว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่าแจ่มนะครับ โอ้โหนี่กบดาว กบไปดาวสี่ตัว ไม่เอา ไม่เอา เราเอากบฟ้านะครับ มาสรุปคลิปนี้นะครับ ผมได้บากิมาละ ได้บากิแถมทำแม็กได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรีวิวแน่ๆ เดี๋ยวมีรีวิวแน่ๆ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะลงวันศุกร์นะ เพราะว่าเป็นคลิปดองนะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ดีใจมากนะ เออ ได้บากิมาแล้ว ได้ตัวตึงๆนะครับ เหลือเกียร์เนาะ เออ เหลือเกียร์ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูก่อนเผื่อผมอาจจะเติมเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม อ่า แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปทุกคนดูกันด้วยนะครับ สำหรับความดวงดีใบสุดท้ายของผมอ่ะเนาะ อืม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ